iPhone สิบห้า Series อาจจะได้การชาร์จที่เร็วถึง สี่สิบ วัตต์จากเทคโนโลยีแบตเตอรี่รถ EV ถือว่างานนี้เนี่ย Apple เขาไม่ธรรมดานะครับ จัดเทคโนโลยีมาเต็มมากๆเลยทีเดียว สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน iPhone สิบสี่ สมาร์ทโฟนรุ่นล่าสุดนะครับจาก Apple ที่จะมารองรับการชาร์จที่เร็วนะสูงสุด สามสิบ วัตต์ ซึ่ง Apple เนี่ยอ้างว่าสามารถชาร์จศูนย์ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยภายในเวลาครึ่งชั่วโมง ก็ถือว่าเร็วพอสมควรแล้วนะครับ แต่ดูเหมือนว่าเจ้าตัว iPhone สิบห้า เนี่ยจะชาร์จไวกว่าซะด้วยนะครับ ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี ไม่นานมานี้นะครับในสื่อต่างประเทศได้ออกมาเปิดเผยว่าเจ้าตัวโทรศัพท์มือถือ iPhone สิบห้า ที่ยังไม่ได้มีการเปิดตัว อาจจะมาพร้อมกับ Stack Battery นะครับแบบใหม่ที่อยู่ในรถ EV แน่นอนว่าจะใช้แบตเตอรี่แบบนี้เนี่ยก็จะทำให้อุณหภูมิของแบตเตอรี่ iPhone สิบห้า นั้นยาวนานนะครับ หมายถึงในเรื่องของอายุการใช้งานพูดผิดเนาะและทำให้รองรับนะครับการชาร์จที่เร็วสูงสุดถึง สี่สิบ วัตต์ด้วยนอกเหนือจากอายุการใช้งานที่ยาวนานแล้วเนี่ยการชาร์จก็เร็วด้วยนะครับ เขายังบอกอีกว่า iPhone สิบห้า นะจะรองรับการชาร์จอยู่ที่ สี่สิบ วัตต์ครับและอาจชาร์จแบบ ในเรื่องของไร้สายนะครับไวขึ้นนะครับถึง ยี่สิบ วัตต์ผ่านระบบ MagSafe นะ และอย่างไรก็ตามนะครับยังไม่มีการยืนยันว่าเทคโนโลยี Stack Battery นี้นะครับที่ใช้ใน iPhone สิบห้า นั้นอาจจะถูกนำมาใช้ใน iPhone สิบหก หรือรายงานต่อๆไปก็ได้ ส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อเนี่ยจากรายงานบ่งบอกว่าจะเปลี่ยนเป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C นะครับจะทำให้การใช้งานของ iPhone เนี่ยรวดเร็ว และก็คล่องตัวมากยิ่งขึ้น iPhone สิบห้า นั้นคาดการณ์ว่าจะมีการเปิดตัวในช่วงเดือนกันยายนนะครับยิ่งใกล้การเปิดตัวของ iPhone สิบห้า มากเท่าไหร่ข่าวก็จะหลุดมาอย่างต่อเนื่องเท่านั้นนะครับและนี่ก็เป็นอีกข้อมูลหนึ่งที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับหลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับขายสินค้าต่างๆมากมายเลยเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุนซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับโดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับสามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลยโดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับหรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับกด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย